ชีวิตติดติดขัดขัดๆทำอะไรก็ไม่คล่องตัว มีวิธีแก้ง่ายๆแบบนี้ ครูบาอาจารย์แนะนำให้กรวดน้ำลงดิน โดยให้เราเตรียมน้ำเปล่าหนึ่งขวด ให้เป็นน้ำขวดใหม่ที่ยังไม่ผ่านการเปิดดื่มนะคะ จากนั้นเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่แล้วกรวดน้ำลงดิน พร้อมกล่าวตามนี้ค่ะ พระแม่ธรณีโปรดมาเป็นพยาน ให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำมานี้ ให้แก่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บิดามารดาของข้าพเจ้าในทุกๆชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ญาติพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาอารักษ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร รวมไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ทั้งที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ทั้งในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ขอจงรับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ด้วยเทอญ หากใครรู้สึกว่ามีกรรมหนักให้หมั่นทำบ่อยๆนะคะ จะเป็นทุกวันพระก็ได้ค่ะ เคปะ